เรื่องเล่า ณ ป่าหิมพานต์อันกว้างใหญ่ไพศาล มีฤาษีผู้หนึ่งนามว่าฤาษีอมร ผู้ล่ำลือว่า มีวิชาเชี่ยวชาญอาคมและเฉพาะวิชาเหาะเหินเดินอากาศ เขามักอวดตนว่าไม่มีใครในแผ่นดินนี้ ที่จะเทียบเทียงความเก่งกาจของเขาได้ วันหนึ่งฤาษีอมรกำลังฝึกเหาะอยู่กลางอากาศ ใบหน้าของเขาเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจในตนเอง ขณะนั้นเอง ได้มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง เดินทางผ่านมาพอดี เขามองเห็นฤาษีอมรที่ลอยอยู่กลางอากาศ พระธุดงค์รูปนั้น จึงกล่าวทักทายขึ้นว่า โอ้ ท่านฤาษี ท่านช่างเก่งกาจนัก วิชาเหาะเหินของท่านดูน่าทึ่งยิ่งนัก ฤาษีอมรได้ยินก็หัวเราะลั่นด้วยความภาคภูมิใจ ใช่แล้วหลวงพี่ ไม่มีใครในป่าหิมพานต์นี้ที่เหาะได้เหมือนข้า หากท่านสนใจ ข้าก็ยินดีสอนให้ พระธุดงค์รูปนั้นตอบกลับ ขอบใจท่านมาก แต่ก่อนจะเรียน ข้าขอทดสอบความสามารถของท่านก่อน จะได้ไหม และท่านแน่ใจหรือว่าท่านคือผู้ที่เก่งที่สุดในปฐพีนี้ ฤาษีอมร โอ้ แน่นอน ไม่มีใครเทียบข้าได้ ท่านอยากทดสอบอย่างใดบอกมาเถิด พระธุดงค์ชี้ไปที่ต้นไม้สูงตระหง่าน ข้าขอทดสอบว่าท่านสามารถเหาะขึ้นไปเก็บลูกมะเดื่อบนยอดต้นไม้นั้นได้เร็วแค่ไหน ฤาษีอมรพยักหน้า ด้วยความมั่นใจ เรื่องง่ายๆ รอดูเถอะ ฤาษีอมรไล่เวทมนต์พึมพำอยู่พักหนึ่ง จากนั้นเขาก็กระโดดขึ้นไปกลางอากาศ เหาะขึ้นไปเก็บลูกมะเดื่ออย่างรวดเร็ว แต่ทันทีที่เขาลงมา พระธุดงค์กลับชูมือขึ้น พร้อมแสดงให้ดูว่าเขามีลูกมะเดื่ออยู่ในมือแล้ว พระฤาษีอมรตกใจ ท่านได้มันมาตอนไหน ข้าเพิ่งเหาะไปเก็บมาเมื่อกี้นี้เอง พระธุดงค์ยิ้ม อาศัยสองมือและสองเท้า เพียงพอแล้ว บางครั้งไม่ต้องเหาะก็เร็วกว่านะ ฤาษีอมรเริ่มรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาจึงพูดขึ้นว่า ท่านอยากทดสอบอะไรอีกล่ะ ส่วนพระธุดงค์จึงพูดขึ้นว่า คราวนี้เรามาวัดพลังจิตกัน ท่านว่าดีไหม ฤาษีอมรตอบอย่างมั่นใจ ข้าพร้อมเสมอ พระธุดงค์วางก้อนหินก้อนหนึ่งลงบนพื้นดิน แล้วกล่าวว่า ท่านลองใช้พลังจิตยกก้อนหินนี้ขึ้นมาดูสิ ฤาษีอมรหลับตา ไล่เวทมนต์ยาวเหยียด สายลมเริ่มพัดแรงขึ้น และในที่สุดก้อนหินก็ค่อยๆ ลอยขึ้นจากพื้น พระธุดงค์พยักหน้าอย่างชื่นชม ก่อนจะกล่าวว่า เยี่ยมมาก แต่ดูข้าบ้าง พระธุดงค์เดินเข้าไปหยิบก้อนหินขึ้นมาอย่างง่ายดายแล้วกล่าวว่า บางครั้งมือสองข้างก็สะดวกกว่าพลังจิตนะ ท่านฤาษี ฤาษีอมรหน้าแดงด้วยความโกรธ เอาละ หลวงพี่ ข้าจะไม่ยอมให้ท่านมาล้อเล่นกับข้าแบบนี้อีก เรามาประลองวิชาจริงๆ กันเลยดีกว่า ฤาษีไล่เวทมนต์พลัง เกิดสายลมพัดแรงพร้อมกับลูกไฟที่ลอยออกมาจากฝ่ามือ พระธุดงค์เพียงยิ้มและใช้จีวรโบกไปมา ลูกไฟนั้นดับลงอย่างง่ายดาย จากนั้นพระธุดงค์ก็ไล่มนต์เบาๆ ทำให้ก้อนหินรอบๆ ฟื้นลอยขึ้นไปกลางอากาศ ฤาษีอมรพยายามใช้พลังดึงก้อนหินเหล่านั้นลงมา แต่กลับไม่สำเร็จ พระธุดงค์กล่าวขึ้นด้วยเสียงนุ่มนวล พลังของท่านแข็งแกร่งก็จริง แต่บางครั้งความสงบและความรู้เท่าทันสำคัญกว่า ฤาษีอมรหยุดชะงักและนั่งลงบนพื้นดิน เขาหลับตานิ่งครู่หนึ่ง ก่อนจะถอนหายใจว่า ข้าพ่ายแพ้แล้วหลวงพี่ ท่านไม่ได้ชนะด้วยพลัง แต่ชนะด้วยปัญญา พระธุดงค์หัวเราะเบาๆ และกล่าวว่า ไม่มีใครเหนือกว่าใครหรอก ท่านฤาษี ทุกคนต่างมีข้อดีของตัวเอง วิชาเหาะของท่านก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยม แต่จงใช้มันในทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่นำมาเพื่อโอ้อวด ฤาษีก้มกราบและกล่าวว่า ข้าจะจำคำสอนของท่านไว้ ขอบคุณที่เปิดตาให้ข้ารู้ความจริง จากนั้นฤาษีก็กลายเป็นผู้ที่ถ่อมตน และใช้วิชาของตนเพื่อช่วยเหลือผู้คนในป่าหิมพานต์อย่างแท้จริง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของผม ขอบคุณครับ